สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้มานำเสนอนะครับผม กาฝากนะครับ ขอหลวงพี่แล้ว กาฝากที่ต้น ต้นพยุงนะครับผม ใช่ต้นพยุงนั่นแหละ รุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยรู้จักด้วยนะ บ้านนี้จะเอาដើមស្អីលោក ฮะ មិនដើមพยุงទេ นี่นะ นี่ ผมจะเอากาฝากของดีเด้อ นู่น สองกิ่งสวยๆ อยู่ข้างบนนู่น แต่ไม่เอาหรอก เอาตรงต่ำๆ นี่แหละ เพราะว่าขึ้นเอายากนะ เอานี่เลย นี่ ตรงนี้ ของดีนะครับผม กาฝาก ได้หลาย ได้ห้าหกอันแล้วนะครับ ต้นรัก ต้นขนุนนะครับ โอ้ ได้เยอะอยู่ เดี๋ยววันนี้จะมาเอาที่ต้นไม้พยุงนะครับผม ถ้าภาษาเขมรเขาเรียกដើមพยุง ครับ แต่กาฝากไว้กันแล้วนะ ដើមพยุงแม่นหรือเปล่า อ่ะ มาดูวิธีตัด จะตัดถึงหรือเปล่า ครับผม ได้แล้วครับผม โอ้ ของดีที่หายาก ต้นหนึ่งนะครับผม ដើមคูนមាន បាទ បានហើយ ដើមคูน បានក្រែលដើមហើយ នោះដើមคูน អាបានចូលហើយ តកពីតច្រើនទៅ បាទ កាហ្វា តែខ្មែរទៅយួននឹងវត្ត អាវត្តស្រកឈោក នៅមុខត្រោះច្រើន នៅទីច្រើនដើមคูน หลวงพี่แกบอกว่าหาต้นคูน แต่ผมได้แล้วนะ วันนี้ก็มาเจอไม้พยุง
ต้นมะยม ต้นมะยม
ต้นมะยมกะบานฮะ
มาเริ่มตูดก็อย่าง
แต่ร่วมยากปนาเดิมนู่นน่ะ หรือว่า เดิมไอ้นี่มะขามรั่วยากครั้ง เรื่องรั่วยากครั้ง นี่มาเดินรั่วลัง เอามาให้ลูกตะยาวเสกคาถาให้ ยืมมีดลูกพี่ก่อน <laughs> ใจกระเม็ดได้อะ เอ็งใจกระเม็ดลูกบางตู้จ้ะ
เม็ดอันยา ปันตะมองอ่ะ ไอ้
โอ้ อย่างงี้แหละ มีดญาติเมีย ไม่เข้าอย่างงี้เลยดิ ตะมอนเกิดเป็นใครปวนนู่ เอ๊ะ ตะมอน ตะมอนใครปวนบ้าง <laughs> นี่ครับ
<laughs>
ว้า โอ้ มีดอะไรอย่างงี้นี่ ดูดิ หลวงพี่ จะใช้มีด
แกเองถ้าว่าเจียก็ว่าเจียจากกิจกรรมมุด
สุดยอดเลยครับผม อ่ะ คุณครับ ได้แล้วนี่ ของดี นะ
ให้ด้วยปัด
กาฝากต้นอันนี้ ของดี คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละครับผม สวัสดีครับ